สวัสดีค่ะ นี่คือ Hardy Podcast โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ
H R D I Hardy Podcast.
ค่ะวันนี้เราจะพูดคุยถึงสิทธิการใช้พื้นที่ทำกินบนพื้นที่สูงอย่างถูกต้องเพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์ในการอยู่อาศัยแล้วก็ทำกินบนพื้นที่สูงได้รับการพัฒนาจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมอย่างสมดุลและยั่งยืนด้วยไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนี่คือประโยชน์ที่เกื้อกูลและน่าจะเป็นประโยชน์มากๆหากว่าจะรู้จักสิทธิตรงนี้กันนะคะ มีโอกาสได้พูดคุยค่ะและนำมาแบ่งปันกับอาจารย์โต้งอาจารย์อานนท์ยอดญาติไทยนักวิชาการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะค่ะวันนี้หากว่าจะพูดถึงพื้นที่สูงหลายๆคนนึกภาพไม่ออกว่าพื้นที่สูงจะมีสภาพบริบทและมีปัญหาที่เราชาวพื้นราบและหลายๆคนอาจจะไม่ทราบมาก่อนอยากให้อาจารย์ได้สะท้อนภาพในพื้นที่สูงและปัญหาที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
โดยภาพรวมของประเทศไทยแล้วเนี่ยพื้นที่สูงก็หมายถึงพื้นที่ที่เป็นต้นน้ำลำธารที่สำคัญของประเทศ เป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์กับคนส่วนรวมทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ทั้งคนที่อยู่กลางน้ำและปลายน้ำนะครับ โดยในประเทศไทยเองเนี่ยมีพื้นที่สูงเนี่ยครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัด มีประชากรที่อยู่ร่วม หนึ่งล้านคนนะครับ มีหมู่บ้านก็ประมาณ สี่พัน กว่าหมู่บ้านด้วยกัน ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่สูงถือว่าเป็นพื้นที่ที่เปราะบางประกอบกับการที่มีคนดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่สูงเหล่านั้น อาจจะมีปัญหาที่กระทบในภาพใหญ่ที่เกิดให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมหรือเกิดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ไฟป่าหมอกควัน หรือการ
อืม
ชะล้างพังทลายของหน้าดินหรือน้ำท่วมต่างๆนะครับ ถ้าเรามองย้อนเข้าไปในถึงรากปัญหาที่แท้จริงก็คือปัญหาเรื่องคนนี่แหละที่อยู่ในพื้นที่ป่าที่มีความยากจน ยากจนเพราะอะไร เพราะอาจจะขาดสิทธิ สิทธิในการอยู่อาศัย
อืม
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งตอนนี้เรามีเรื่องกฎหมายมีเขตที่อยู่ในทั้งพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ รับผิดชอบโดยกรมป่าไม้ อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ที่มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อืม ค่ะ
คอยดูแลอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นข้อจำกัดด้านกฎหมายที่ทำให้ชุมชนอาจจะยังไม่มีสิทธิในด้านการอยู่อาศัยและทำกิน นอกเหนือจากนั้นชุมชนยังขาดสิทธิในเรื่องการได้รับการบริการจากภาครัฐนะครับ ด้วยความเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลเข้าถึงยากหน่วยงานไม่สามารถที่จะไปพัฒนา
อืม ค่ะ อืม
ได้อย่างทั่วถึงนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งก็มีบริบทที่แบบยากลำบากมาก บางที่ต้องเดินด้วยเท้าเปล่านะครับ
อืม
สิทธิเรื่ององค์ความรู้การได้รับความรู้การเข้าถึงสื่อต่างๆของภาครัฐ
ค่ะ
หรือสื่อจากสังคมภายนอกนะครับทำให้เขาก็ไม่รู้จะปลูกอะไร ปลูกพืชก็อาศัยแค่น้ำฝน
ค่ะ
อาศัยแค่ความรู้ที่รู้อยู่ว่าอาจจะเป็นข้าวโพดหรือพืชบางตัวที่ปลูกง่าย หรือว่ายังปลูกข้าวไร่ที่ยังเป็นตามวิถีชีวิตเดิม ซึ่งก็ใช้เพื่อบริโภคเป็นหลักอย่างนี้นะครับ ขาดสิทธิในเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นแหล่งน้ำถนน หรือด้านสาธารณสุข รวมถึงด้านกิจกรรมต่างๆ ที่จำเป็นกับการดำรงชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ณตอนนี้ที่เป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศด้วยคือการแก้ไขปัญหาความยากจน
อืม ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่สูงที่เป็นพื้นที่ที่เปราะบาง จากความยากจนเนี่ยก็ทำให้ต้องทำลายสิ่งแวดล้อม มีการปลูกพืชโดยอาจจะขาดองค์ความรู้หรือปลูกที่ไม่ถูกวิธีนะครับทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม
อืม
ก็อาจจะเป็นต้นตอที่ว่าประชากรเพิ่มมากขึ้น ลูกหลานเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องมีการขยายพื้นที่เพื่อทำยังไงให้เขาท้องอิ่ม
ค่ะ
และลูกหลานต้องไปเรียนหนังสือภายนอกนะครับ
อืม
ต้องใช้จ่ายเงินที่มากสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่พื้นที่เขาก็ยังคงเดิม
ค่ะ
แล้วก็อาชีพก็ทางเลือกน้อยนะครับ ในอดีตที่ทำให้เกิดการบุกรุกทำลายป่าหรือทำเกษตรที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านสารเคมีหรือต้องมีปลูกพืชแล้วมีการเผาหรือมีการทำลายสิ่งแวดล้อมต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
ก็ตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดปัญหาหลักๆ และก็ส่งผลกระทบต่อต่อคนพื้นล่างด้วยนะครับเพราะ
อืมค่ะ
คงไม่ใช่ผลกระทบเฉพาะชุมชนที่อยู่บนพื้นที่สูง แล้วก็
อืม
ล่าสุดเราที่เจอปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่าก็ก็ทำให้เป็นเรื่องสุขภาพของคนที่อยู่ในเมืองกระทบกับเรื่องท่องเที่ยวกระทบ
ค่ะ
กับเรื่องการใช้ชีวิตของคนพื้นล่างด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ยเลยมองเห็นเป็นปัญหาและต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่า
อืม
เพราะเราไม่สามารถที่จะย้ายคนออกมาจากป่าได้แต่จะทำอย่างไรให้เขาอยู่ได้อย่างสมดุล
ค่ะ
ให้เขาอยู่โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม
อยู่โดยที่เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็รักษาป่าต้นน้ำลำธารให้เอื้อประโยชน์กับคนทั้งประเทศได้อย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ การแก้ปัญหากับการที่จะทำให้คนรักถิ่นฐาน มีอาชีพขจัดปัญหาความยากจนได้ น่าจะช่วยนะคะที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆ ที่เราต้องอยู่ในโลกใบเดียวกันนี้ ได้เป็นอย่างดี ก็เชื่อว่าวิธีการแก้ปัญหา ที่สวพสเองเข้าใจบริบทในพื้นที่เข้าใจปัญหาต่างๆแล้ว แนวทางค่ะที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรพี่น้องบนพื้นที่สูง เรื่องแรกที่คิดว่าอยากจะให้เขามีความมั่นคงทางใจ นั่นก็คือการได้สิทธิในการมีที่อยู่ ที่ทำกิน ในขณะเดียวกันก็สามารถจะดูแลป่าไปด้วย เรื่องนี้ทางอาจารย์เองได้มีประสบการณ์นะคะ พูดถึงแนวทางการแก้ไข เพื่อเข้าถึงสิทธิแล้วก็วิธีการที่จะให้ชุมชนบนพื้นที่สูง อยู่อย่างมีที่ทำกินที่ถูกต้องอย่างไรบ้างค่ะ
ก่อนอื่นผมก็ขออนุญาตนำพระราชดำรัสนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ได้ทรงพระราชทานไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาพื้นที่สูงนะครับท่านได้พระราชทานไว้ว่า ในการที่จะช่วยชาวเขา ให้กำหนดเขตของหมู่บ้านนั้นๆ เขตที่ทำกิน รวมทั้งเขตป่าไม้ ให้ชาวเขามีสิทธิ์ทำกิน อยู่เป็นหลักแหล่ง สามารถที่จะอยู่ มีความอยู่ดีกินดีพอสมควร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถที่จะเพาะปลูกสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นรายได้ให้กับเขาเอง ตลอดจนมีการรักษาป่าไม้ รักษาดินบนพื้นที่ต้นน้ำลำธารให้คงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น กรอบและเป็นแนวทางที่ทางโครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเองเนี่ยได้นำมาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ที่มีเป้าหมายของเรากับประชาชน ซึ่งตอนนี้ทางสถาบันเองเราก็มีพื้นที่ทำงานเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ประมาณหกล้านไร่นะครับ
อืม
มีชุมชนพื้นที่สูงหกร้อยสิบหกกลุ่มบ้าน
ค่ะ
ที่เป็นเป้าหมายหลักๆนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสี่พื้นที่ด้วยกันนะครับทั้งจังหวัดน่านจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชร
อืม
เพชรบูรณ์และกาญจนบุรีนะครับโดยตรงเนี้ยถือว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่สำคัญของประเทศด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปัญหาของชุมชนค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกัน เพราะว่ามีสิบกว่าชนเผ่าที่อยู่บนพื้นที่สูงเหล่านั้น
อืม
บริบทภูมิสังคมหรือชุมชนจะมีความแตกต่างกันเพราะต่างคนก็จะมีรูปแบบวิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เราก็น้อมนำหลักการ ของในหลวงมาเช่นกันว่าต้องเข้าใจ เข้าถึง จึงไปพัฒนา
ค่ะ
นะครับก็ได้มีการ พัฒนากระบวนการและรูปแบบจากที่ท่านพระราชทานมาเนี่ยเราก็เลยมาประยุกต์ให้มันสอดคล้องกับสังคมทั้งในอดีตที่ผ่านมาและจนถึงปัจจุบันที่มีปัญหาที่จะซับซ้อนและแตกต่างกันขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เราอาศัยความเข้าใจที่เข้าไปสร้างความไว้วางใจกับชุมชนมีการจัดทำฐานข้อมูล
อืม
ของชุมชนสภาพเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมทรัพยากรของเขาเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจรู้ว่าพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างและเราพัฒนาทำเครื่องมือหนึ่งก็คือเรื่องแผนที่ดินรายแปลง นะครับ
อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่ไฮไลท์หลักของเราเช่นกันนะครับที่
ค่ะ
เป็นแผนที่ดินรายแปลงที่มีการสำรวจข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินของเกษตรกรแต่ละรายนะครับมีการกำหนดขอบเขตหมู่บ้านแบ่งแยกพื้นที่ป่าแบ่งแยกพื้นที่ทำกินแบ่งแยกที่อยู่อาศัยตรงไหนเป็นแหล่งน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลสำคัญที่จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่เราจะใช้ในการไปพัฒนาให้ถูกต้องตรงจุดแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเรามีการใช้ฐานข้อมูลเรื่องแผนชุมชนแผนชุมชนก็คือเรื่องข้อมูลสิ่งที่ชาวบ้านมีปัญหาและต้องการที่จะทำอะไรในการพัฒนาหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือและเราอาศัยเทคโนโลยีทาง
อืม อืม
จี ไอ เอส ต่างๆเข้ามาประกอบเรานำข้อมูลทั้งหลายแผนที่ต่างๆเนี่ยมา มาวางแผนร่วมกันกับชุมชนเข้าถึงชุมชนและให้ชุมชนไว้วางใจ
อืม
แล้วชุมชนเอาแผนกิจกรรมที่ตัวเองต้องการมาลงในแผนที่ ว่า
อืม
เฮ้ยเขาต้องการอยากจะ ทำแหล่งน้ำตรงไหนต้องการที่จะไปปลูกป่าตรงไหนต้องการที่จะกันแนวเขตตรงไหนไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่ซึ่งกันและกัน
อืม
อ่าหรือมีการต้องการพัฒนาอาชีพยังไงบ้าง
อืม
เราก็เอาใช้ตรงนี้มาเป็นเครื่องมือว่าทุกหน่วยงาน ที่เป็นคณะทำงานตอนนี้เรามีการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานร่วมกันเพื่อบริหารจัดการและไปพัฒนาชุมชนให้ถูกต้องตอนนี้เรามีหน่วยงานร่วมสามสิบกว่าหน่วยงานนะครับที่เป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชน
โอ้ ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญเราเราใช้ชุมชนเป็นจุดศูนย์กลางในการคิดวิเคราะห์วางแผน
อืม อืม
นะครับถ้าถ้าเขาไม่อยากทำ
อืม
เราไป ยัดเยียดให้เขาเขาก็อาจจะทำแล้วก็ล้มเหลวลงไปหรือหน่วยงานใดไปทำแค่หน่วยงานเดียวก็มันก็ไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยต้อง พัฒนาเชิงพื้นที่เป็นลักษณะที่เราเรียกว่าการพัฒนาเชิงพื้นที่โดยเรามองแผนที่ภาพให้เป็น ภาพเดียวกัน มีแผนงานเป็นชุดเดียวกัน
อืม
แล้วพัฒนาเชื่อมโยง ต่อเนื่องกันอย่างเป็นระบบ
อืม ค่ะ
ทำน้ำ ก็ต้องมีป่า พอได้น้ำก็ต้องไปปรับระบบเกษตรปรับเปลี่ยนจากการเพาะปลูกพืชที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเช่นพืชไร่ข้าวโพด หรือไร่หมุนเวียน
อืม
เราก็ปรับเปลี่ยนให้เขาเพาะปลูกพืชที่สามารถที่จะ มีรายได้ที่สูงขึ้นโดยใช้พื้นที่น้อยลงจากน้ำที่เขา
ค่ะ
ได้รับประโยชน์และ
อืม
ถนนมีถนนมีตลาดขนส่งเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับซึ่งจากแผนตรงนี้ก็นำไปสู่ คณะทำงานที่แต่ละหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญมีองค์ความรู้มีวิชาการมีงบประมาณเข้ามาสนับสนุนให้เป็นตัวกำหนดทิศทางนะครับแล้วก็แต่ละหน่วยงานก็จะเข้าไปทำงาน
ค่ะ
ร่วมกันในในพื้นที่ให้ถูกต้องเหมาะสม
อา
นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เรามีการใช้ เครื่องมือใช้องค์ความรู้ใช้ข้อมูลในการวางแผนพัฒนาตรงนี้เนี่ยเกิดแผนจากพลังชุมชนในการช่วยกันวิเคราะห์เป็นจุดศูนย์กลางขับเคลื่อนโดยผู้นำชุมชนและ หน่วยงานอบต.ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่กระจายไปสู่กับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่ช่วยมาเติมเต็มให้เกิดกิจกรรมในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและโครงสร้างพื้นฐานเท่าที่จำเป็นในกรอบใหญ่เนี่ยทำให้ ชุมชนเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ อันดับแรกคือเรื่องข้อมูลเข้าถึงสิทธิข้อมูลที่เขาได้รับรู้รับฟังจากข่าวสารรวมถึงการมาออกแบบวางแผนทีนี้ชุมชนก็สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิในการใช้ประโยชน์ที่ดิน และที่อยู่อาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันก็มี
อืม ค่ะ
กฎหมายของทางกรมป่าไม้และกรมอุทยานเองที่โดยเฉพาะไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ
อืม
แผนที่รายแปลงนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนในการออกสิทธิที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูงที่เขาเรียกว่าคอตช.นะครับตอนนี้เป็นเป็นคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับที่มีการรับรองสิทธิ์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่โดยอาศัยรูปแปลงของเกษตรกรแต่ละรายว่าอยู่ในพื้นที่ลักษณะอย่างไรแล้วก็
อืม
นำไปสู่การรับรองสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับตอนนี้กำลังกำลังเคลื่อนกันอยู่กับทางหลายๆแห่งนะครับก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยอาศัยจากแผนที่นี่แหละกับข้อมูลที่ชุมชนให้กับ ภาครัฐเนี่ยในการ ไปรับรองสิทธิ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ชุมชนเกิดโอกาสและมีการได้รับรองสิทธิ์นะครับตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนเช่นจังหวัดน่านที่อำเภอแม่แจ่มเองและจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่กรมป่าไม้เองแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติจากสิทธิ์ที่เขาได้รับรองตรงนี้แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงการพัฒนาของภาครัฐจากที่เรามองภาพเดียวกันแล้วดูเห็นปัญหาเห็นความต้องการชุมชนแล้วถนนที่เคยลำบาก
ค่ะ อืม
จะทำยังไง ใครช่วยทำแล้ว มันอยู่ในแผนที่ในเขตรับผิดชอบของหน่วยงานใดก็นำไปสู่เรื่องการขออนุญาตใช้พื้นที่ตามกฎหมายด้วยจะทำถนน
ค่ะ
ไฟฟ้าหรือแหล่งน้ำเพราะแหล่งน้ำนะครับที่
ค่ะ
ที่ชุมชนอาจจะมีความต้องการค่อนข้างมากเพราะเนื่องจากพืชที่ปลูกเดิมก็จะเป็นประเภทพืชที่อาศัยน้ำฝนนะครับก็
อืม ค่ะ
ทำให้เขาไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ก็ ถือว่าทำให้ชุมชนสามารถมีสิทธิ์เข้าถึงบริการของหน่วยงานภาครัฐได้แม่นยำและชัดเจนและหน่วยงานเคลื่อนโดยให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยผ่านการขออนุญาตใช้พื้นที่
อ๋อ อืม ค่ะ
ต่างๆนะครับซึ่งในขณะนี้ทางสถาบันเองก็ได้มีการทำโครงการร่วมกับทั้งกรมป่าไม้และกรมอุทยานที่จะขออนุญาตเพื่อให้เกิดการพัฒนา ขับเคลื่อน โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นหรือการพัฒนาด้านอาชีพต่างๆที่ให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับในในกรณีของกรมป่าไม้เองเราก็ได้ขออนุญาตในมาตรา
ค่ะ
สิบเก้า เป็นโครงการพัฒนาป่าไม้พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ปลดล็อกในระดับหนึ่งที่ทำให้ชุมชนสามารถได้รับบริการจากภาครัฐได้รวดเร็วขึ้นและก็
อืม
เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับสิทธิ์ขั้นต่อไปชุมชนเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการพื้นที่และขับเคลื่อนการพัฒนาโดยชุมชนเองซึ่งตรงนี้เราก็ให้ความสำคัญว่าเอออยากให้ ทาง ชุมชนผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านหรืออบต.ซึ่งตอนนี้เราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับอบต.เพื่อให้เขาเหมือนกระจายการพัฒนาแล้วให้เขา มามีสิทธิ์ร่วมคิดร่วมวางแผนร่วม พัฒนาร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการกระจายอำนาจและก็กระจายการทำงานโดยที่มีหน่วยงานทุกหน่วยงานมาเป็นพี่เลี้ยงร่วมกันในการพัฒนาให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นภาพรวมๆในการที่ชุมชนมีโอกาสในการเข้าถึงสิทธิ์นะครับ
อืม ค่ะ ในการออกสิทธิให้กับพี่น้องบนพื้นที่สูง ซึ่งเป็นไปโดยเป้าหมายก็เพื่อการพัฒนา เพื่อที่ว่าชาวบ้านจะเข้าถึงสาธารณูปโภคต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าแหล่งน้ำ ในขณะเดียวกันการออกสิทธิ์ตรงนี้ ต้องอยู่บนพื้นฐานในความถูกต้องค่ะ จะมีการรุกล้ำหรือว่ามีการแอบอ้าง ตรงนี้กฎหมายรองรับอย่างไรบ้างคะ
อาจจะยกกรณีตัวอย่างไปด้วยเลยนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาในช่วงนี้ที่อำเภอแม่แจ่มเองนะครับก็เป็น
ค่ะ
พื้นที่หนึ่งที่มีการรับรองสิทธิ์ จากการทำฐานข้อมูลต่างๆการทำแผนที่ ตอนนี้ ได้มีการรับรองสิทธิ์เรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินตามมาตราสิบเก้าของกรมป่าไม้ที่ให้ชุมชนอยู่ในพื้นที่ทำกินได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็มีการสร้างเงื่อนไขและข้อตกลงตามระเบียบกฎหมายในการที่จะไม่ให้มีการบุกรุก ลุกล้ำพื้นที่ป่า ให้ยึดอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่ให้ชุมชนทำกินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ส่วนสำคัญที่สถาบันเข้าไปหนุนเสริมก็คือการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนด้วยในการที่ให้เขามีจิตสำนึกรักและมีการบริหารจัดการพื้นที่ควบคุมกันเพื่อไม่ให้เกิดการบุกรุกทำลายป่าทีนี้โจทย์ต่อมาก็คือเรื่องการพัฒนาในพื้นที่เกษตรกรของเขาเองนี่แหละนั่นเนี่ยครับคือโจทย์สำคัญที่ระยะยาวจะทำยังไงให้เขาได้ประโยชน์จากที่ทำกินที่ได้รับรองสิทธิ์ไม่งั้นเขารับรองสิทธิ์แล้วปลูกข้าวโพดอย่างเดิมก็มีการเผาอย่างเช่นเดิมหรือไปปลูกพืชที่ใช้สารเคมีเยอะกะหล่ำปลีอย่างเงี้ยครับอำเภอแม่แจ่มจะมีพื้นที่ค่อนข้างหลากหลายในการทำการเกษตรที่ระดับความสูงของน้ำทะเลแตกต่างกันนะครับก็เป็นโจทย์ที่ทางสถาบันกำลังเคลื่อนมาเป็นระยะสิบปีนะครับที่
อืม อืม ค่ะ อืม
เราก็ต้องมีการไปพัฒนาแหล่งน้ำป้องกันไม่ให้บุกรุกทำลายป่าแล้วนะเราไปพัฒนาแหล่งน้ำร่วมกัน นะครับผมขอยกตัวอย่างของบ้านบ้านแม่วากอยู่ที่ตำบลแม่นาจรก็มีการไปพัฒนาแหล่งน้ำทำบ่อพวงสันเขาการทำฝายป้องกันไฟป่า
ค่ะ
แล้วเราไปปรับเปลี่ยนจากการเพาะปลูกข้าวโพด
ค่ะ
จากแหล่งน้ำที่มีอยู่เนี่ยมาเป็นพืชปราณีตที่มีรายได้ระยะสั้นเช่นพืชผัก
อืม
สองสาม เดือนได้ประโยชน์สามารถขายได้ชุมชนได้รายได้สูง
ค่ะ ค่ะ
ทำโรงเรือนผักใช้พื้นที่หนึ่งงานก็ทดแทนข้าวโพดได้เป็นสิบไร่ยี่สิบไร่อ่าอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังเสริมในเรื่องพืชระยะกลางเช่นเสาวรสองุ่นที่ให้มันมีรายได้ต่อเนื่อง และพืชระยะยาวที่ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นไม้ผลยืนต้นไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดหรือเป็นมะม่วงอะไรต่างๆที่จะให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยรวมถึงไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจเช่นไม้สักไม้ไผ่ที่
อืม
ทำให้เกิดความยั่งยืนของพื้นที่ทีนี้ชุมชนก็สามารถที่จะมีรายได้ตลอดทั้งปีทั้งระยะสั้นระยะยาวแล้วก็ใช้พื้นที่ที่ได้ถูกรับรองเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้เขามีรายได้ไปส่งลูกเรียนไป
อืม
ไปใช้ในครอบครัวทำพืชปานีตเนี่ยต้องใช้เวลาอยู่กับพืชค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็จะทำให้เขาลดการใช้พื้นที่โดยปริยายแล้วก็ทำให้เขามีรายได้ควบคู่กันไปด้วยและแหล่งน้ำที่เขาใช้เขาก็ต้องไปรักษาที่ต้นน้ำก็ทำให้
อืม
เกิดการดูแลรักษาป่าไม่เกิดการเผาไม่เกิดไปทำลายพื้นที่ป่ามีการปลูกพืชที่ไม่ใช้สารเคมีรับรอง จี เอ พี รับรองอินทรีย์ด้วยเช่นกันที่จะเป็นพืชที่รองรับและเรามองถึงเรื่องตลาดเป็นตลาดโดยผ่านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเองที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เราเป็นพี่เลี้ยงในการหาช่องทางตลาดเพื่อให้เขามีที่ขายไม่ใช่ปลูกแล้วแบบไม่มีที่ขายแล้วก็เป็นปัญหา
อืม ค่ะ
อีกต่อไปครับก็ก็จะเป็นลักษณะการพัฒนาอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
โดยเน้นที่การมีส่วนร่วมของตัวชุมชนเองแล้วก็หน่วยงานที่ไปช่วยเติมเต็มในส่วนที่ชุมชนไม่สามารถที่จะ
อื
พัฒนาเองได้ทั้งเรื่องความรู้หรือ
ม
งบประมาณหรือวิธีการต่างๆก็ในอำเภอแม่แจ่มเองเนี่ยเราก็มีผลสำเร็จที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐก็มีนะครับที่ที่ได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับรวมถึง
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็มองถึงเทรนด์ใหม่ด้วยเรื่อง การที่จะกักเก็บคาร์บอนแล้วก็ทำเป็นคาร์บอนเครดิตนะครับจากตรงนี้จากสิทธิที่ชุมชนได้รับรอง
อ๋อค่ะ
นะครับที่ที่เขาได้รับทั้งสิทธิที่ดินทั้งสิทธิเรื่องการพัฒนาด้านต่างๆเข้าถึงภาครัฐ
ค่ะ
สิทธิในการร่วมคิดร่วมวางแผนเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์เป็นชุมชนต้นแบบ
คงจะเห็นนะคะตัวอย่างที่ชัดเจนและกรอบการทำงานเพื่อไปส่งเสริมเพื่อพัฒนาโดยเฉพาะใช้พื้นฐานแผนที่ดินรายแปลง ซึ่งนับว่าเป็นเข็มทิศจริงๆนะคะที่จะนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน งานใหญ่ขนาดนี้ค่ะ สวพส ได้มีภาคส่วนต่างๆเข้ามาช่วยกันคงจะเป็นการทำงานแบบบูรณาการรวมทั้งพื้นที่มีส่วนร่วมเป็นศูนย์กลางตามความต้องการด้วยหลายๆหน่วยงานที่ว่า สามสิบ กว่าหน่วยงานใช่ไหมคะ
ทุกหน่วยงานมาร่วมกันพัฒนาเชิงพื้นที่ที่มันเป็นจิ๊กซอว์ต่อเนื่องกันตามบทบาทและก็งบประมาณที่เขาจะดำเนินการเราพยายามโฟกัสให้เป็นลักษณะไม่แยกกันทำ ทำกันแบบองค์รวมคนนี้ถนัดป่าทำป่าคนนี้ถนัดน้ำทำน้ำเช่นทรัพยากรน้ำกับชลประทานก็มาช่วยพัฒนาเรื่องน้ำ
ค่ะ
ถ้าใช้งบเยอะแต่ถ้าใช้งบน้อยๆบางทีเราก็จะมีงบโครงการในของสวสในการไปพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อเติมเต็มกระจายให้ชุมชนได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นทางสถาบันเองที่ใช้องค์ความรู้โครงการหลวงหรือบางพืชที่กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมเกษตรที่เขา
อืม
เกี่ยวข้องก็หรือเรื่องข้าวก็มาช่วยกันพัฒนาบางคน
อืม
ไม่มีที่ทำกินก็เราก็อาศัยปศุสัตว์หรือประมงไปเกยไปพัฒนาด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวกับอบต.ก็อาจจะช่วยเสริมเรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเช่นถนนเงี้ยฮะที่ที่ไปเติมเต็มโดยเฉพาะอาชีพเนี่ยที่เป็นสำคัญเพราะเราจะแก้ไขปัญหาเราอยากได้ป่าเราต้องเริ่มที่ปาก
อ๋อค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้จาก
อืม
นโยบายผอ.วิรัตด้วยนะครับที่ย้อนไปตอนแรกที่เราว่าเฮ้ยความยากจนก็เพราะเขาไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะ
ค่ะ
เอารายได้จากไหน
ค่ะ
ถ้าเราแก้ตรงอาชีพหรือรายได้หรือคุณภาพชีวิตเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็จะกลับมาดีขึ้น
อืม
อย่างอย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยเราเราก็มีพื้นที่ที่มีการพัฒนาแหล่งน้ำโดยกรมทรัพยากรน้ำและพัฒนาอาชีพ โดยสถาบันและก็หน่วยงานด้านการเกษตรที่เกี่ยวข้องและมองไปถึงเรื่องการรวมกลุ่มสหกรณ์ที่ให้ชุมชนมีที่ค้าขายมีตลาดรองรับจากพื้นที่ชุมชนที่เป็นไร่หมุนเวียนเนี่ยตรงนี้ต้องใช้เวลาเข้าใจเข้าถึงพอสมควรทำให้เขาลองเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราไปส่งเสริมเนี่ยเกิดผลผลิตเกิดรายได้เราเปลี่ยนจากข้าวไร่หมุนเวียนมาเป็นกาแฟเป็นเสาวรสเป็นอะโวคาโด เป็นพืชผักที่ชาวบ้านสามารถที่จะ มีความมั่นคงทางด้านอาหารและก็มีรายได้ที่ใช้สอยในชีวิตประจำวันพื้นที่ที่บ้านห้วยน้ำใสอำเภอสบเมยเนี่ยชุมชนก็มีการคืนพื้นที่ป่าคืนพื้นที่ไร่หมุนเวียนของเขาเองปล่อยให้เป็นพื้นที่ของป่าส่วนรวมเขาไม่มีการเข้าไปเพ่วถางบุกรุกไม่มีการเผาในพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่ประมาณเก้าร้อยหกสิบหกไร่นะครับตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ชุมชนมอบไม่ปลูกพืช ข้าวไร่หมุนเวียนและไม่ปลูกข้าวไร่และเขาเปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยวปล่อยให้เป็น
ค่ะ
ป่าไม้ตามธรรมชาติผ่านการขับเคลื่อนของหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ทำให้เกิดผลสำเร็จตรงนี้นะครับที่ชุมชนมีสิทธิต่างๆครับแล้วก็ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตแล้วก็เขาท้องอิ่มเขาก็คืนสิ่งแวดล้อมตอบแทนสู่สังคมก็
อา ค่ะ
ปล่อยเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับ
ค่ะ ปัจจัยสำคัญนะคะที่ให้เกิดความสำเร็จที่จะสนับสนุนแล้วก็สร้างองค์ความรู้รวมทั้งประชาชนได้รับสิทธิ์ในการใช้พื้นที่ทำกินบนพื้นที่สูงเป็นระบบอย่างยั่งยืนปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานนี้สำเร็จคืออะไรคะ
ปัจจัยความสำเร็จนั่นคือ การมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมกันตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับตั้งแต่มีการคิดวิเคราะห์วางแผนจัดทำ master plan ทำแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวทั้งชุมชนเป็นจุดศูนย์กลางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้สนับสนุนและเป็นพี่เลี้ยงพัฒนาให้เป็นระบบครบวงจรร่วมกันเป็นเชิงพื้นที่เดียวกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดพลังในการพัฒนาที่ไม่เกิดการขัดแย้งไม่เกิดข้อผิดพลาดจะมีความแม่นยำมากขึ้นโดยที่เราใช้กระบวนการผ่านเครื่องมือต่างๆเทคโนโลยีต่างๆและองค์ความรู้ต่างๆเพื่อให้เกิดผลสำเร็จถ้าพัฒนาจากชุมชนต้นแบบที่ดีและมันก็จะสามารถขยายผลไปยังพื้นที่ อื่นๆที่ยังมีปัญหาและอุปสรรคหรือบริบทที่แตกต่างกันได้ง่ายขึ้นเราจะทำน้อยให้ได้มากโดยที่เราค่อยๆขยายสักวันหนึ่งถ้าทุกหน่วยงานสังคมเองหรือชุมชนมีความเข้าใจและทำงานร่วมกันผนึกกำลังกันอย่างเต็มที่อย่างมีธรรมาภิบาลมีคุณธรรมร่วมกับชุมชนในการที่จะเป้าหมายที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมอันเป็นพื้นที่สำคัญของประเทศและก็ของโลกพอยต์หลักก็คงจะเป็นเรื่อง การมีส่วนร่วมของชุมชนเองและหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะนี่คือเรื่องราวของสิทธิการใช้พื้นที่ทำกินบนพื้นที่สูงอย่างถูกต้อง ที่นับเป็นเครื่องมือในการช่วยคิดวิเคราะห์วางแผน เพื่อการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะบนพื้นที่สูงให้ได้ความแม่นยำแล้วก็ทำเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่อง ภาพแห่งความชัดเจนนี้วันนี้กับการรับรองสิทธิเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเป็นรูปธรรมที่ได้ถ่ายทอดมาจากนักวิชาการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนอาจารย์อานนท์ยอดญาติไทยค่ะ
เป้าหมายใหญ่พื้นที่สูงของประเทศก็คงจะต้องเป็นการขับเคลื่อนร่วมกันของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงขับเคลื่อนร่วมทั้งองค์ความรู้ทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องงบประมาณหรือนักวิชาการต่างๆที่พุ่งเป้าร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาที่เป็นรากปัญหาคือความยากจนและปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นในชุมชนบนพื้นที่สูงช่วยกันเติมตามสิ่งที่ตัวเองถนัดและสิ่งที่ตัวเองสามารถที่จะร่วมกันทั้งแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลกคงไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องของคนทั้งโลกแล้วที่เราจะไปมุ่งสู่เรื่อง บี ซี จี ภายในประเทศแต่ภาพใหญ่เราคือ เอส ดี จี ระดับโลกที่ทั้งโลกเขาเขายังจะต้องมองเห็นความสำคัญตรงนี้อยู่ในการรักษาผืนป่ารักษาต้นน้ำรักษาสิ่งแวดล้อม
Hadi Podcast.
Hardy Podcast ยังมีองค์ความรู้ดีๆที่พร้อมแบ่งปันและนำมาฝากกันในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
Hadi Podcast. สวพส มุ่งหมายให้ชุมชนบนพื้นที่สูง มีความอยู่ดีมีสุข ด้วยการวิจัยและพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอดงานโครงการหลวง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง